ปรากฏมีเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแล้วก็มาพูดว่าควรจะสำนึกนะ ว่าเธอฆ่าคนตาย
อ๋ออันนี้คือที่ว่า
เลยรู้สึกว่าพอแล้วละอันนี้คือคือจุดที่แรงมากสำหรับเราแล้วรู้สึกว่า ไม่ต้องอยู่ละไม่ต้องมีใครละ
อยู่ด้วยตัวเอง
ในเมื่อ ในเมื่อในเมื่อฆ่าตัวเองก็ไม่ตายละ ก็ต้องมีชีวิตอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย ตายก็ไม่ตายแล้วก็ต้องมีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่แล้วก็จะอยู่ยังไงดีวะก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วว่ะ
เออคุณจะทำไงให้อยู่ให้ได้แล้ววะ
อ้าว เออหนึ่งอันดับแรกแล้วก็เริ่มไม่รับโทรศัพท์เพื่อนละไม่ได้ซึมเศร้านะคะแต่ต้องตัดเพื่อนให้ได้ก่อน
ครับ
คือเราไปฝากความหวังไว้ที่เขามากเกินไป ฝากความหวังกับที่เพื่อนกับครอบครัวกับทุกๆอย่างมากเกินไป
ก็สายกลางก็อย่าถึงกับตัดแต่ก็อย่าไปฝาก
แต่คือเราต้องแต่ปองเป็นคนหนักไงพี่ดูอย่างพี่ดูเคยรู้นิสัยปองอยู่ว่าเป็นคนหนักคือมีแต่
ก็สายกลาง เขาเรียกสุดขั้ว
ดำขาวเทาไม่มี คือก็ต้องหักดิบอะคือต้องไม่มีเพื่อนไปเลย
แล้วกำลังใจคุณมาจากไหน
จากตัวเอง ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ซึ่งเราก็ไม่กล้าพูดอนาคตจะแข็งแรงได้ขนาดไหนแต่ณตอนนี้แข็งแรง แข็งแรงได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเชียวหมายถึงว่าจิตใจนะคะ
วิธีคิดคิดยังไง
คิดว่าต้องอยู่ต่อไปแหละแล้วก็เราทำคนตายเราก็ต้องรับผิดชอบ ต้องอยู่แทนเขา อยู่แทนเขาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยอีกตั้งหลายคนที่ลำบากกว่าเรา ตั้งเยอะ ตั้งเยอะมากมายที่ลำบากกว่าเยอะมาก ทำไมกับแค่นี้จะท้อวะเรารอดมาขนาดนี้ลองฆ่าตัวตายก็แล้วทำทุกอย่างก็แล้วก็ไม่ตายก็ต้องอยู่ต่อไป เป็นอะไรนักหนาเหรอ เดี๋ยวก็หาย
เป้าหมายคืออยู่ต่อไป
ใช่แล้วก็คิดว่าเราไม่ได้พิการ แค่ทุพพลภาพชั่วคราวหยุดใช้คำว่าพิการกับตัวเองสักที หยุดใช้คำนี้สักที เหมือนในหนังอะบอกตัวอย่างนี้จริงๆนะพี่
อืม
ส่องกระจกสวยฉันยังสวยอยู่
ยังมีเรื่องราวที่คุณจะต้องทำอีกเยอะในชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
ทดแทนผู้คนที่เขาสูญเสียถ้าคุณทำได้ผมเชื่อว่าคุณคงอยากทำใช่ไหมครับ
คิดว่าจะต้องทำให้ได้ค่ะตอนนี้ก็คือถึงบอกไงว่ากำลังใจละต้องเอาให้ได้ต้องอยู่ให้ได้
มีคำแนะนำว่ากำลังใจแบบนี้ อย่าตั้งครั้งเดียวแล้วผ่านไปซ้ำมันบ่อยๆ
บ่อยๆ
ทุกวันเตือนตัวเองว่าเป้าหมายเราคืออะไร
ใช่ค่ะ บอกทุกวันเลย
ต้องทำบ่อยๆมันไม่ได้ตั้งไว้แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นมันมันก็จะหายไปได้เช่นกัน
ใช่ คือคือบางคนอาจจะบอกว่าให้มองปัจจุบันให้รอดก่อนเถอะแต่บองไม่ มองว่าเฮ้ยต้องแบบมีอนาคตมีเป้าหมายว่าแบบต้องรอด
ยังมีความแคลงใจใดๆที่คุณอยากอธิบายต่อผู้คนไหมครับ
อยากให้ทราบว่าวันนั้นเนี่ยที่ปองออกไปเนี่ย คือปองออกไปไปซื้อเค้กจริงๆไม่ได้ไปทำอย่างที่ในทูใน ในกระทู้ในเน็ตในต่างๆที่ลงมีกระทั่งลงว่าที่ออกมาสารภาพบาปเนี่ยเป็นเพราะว่าผีคุณลุงหลอกหรือเปล่า คือบอกจริงๆว่ามันแบบว่าถ้าจะหลอกคงหลอกแต่อยู่
อืม
ไอ ซี ยู แล้วล่ะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรคุณก็ตอบเลยว่าคุณออกมาบอกความจริงเพราะ
อยากบอกเพราะว่ามันมันละอายแก่ใจมันอยู่มันอดทนไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วแล้วก็ชัดเจนมากปองพูดอย่างนี้มาตั้งแต่รายการหลายๆแบบสองสามรายการนะคะแล้วก็อยากจะบอกย้ำอีกครั้งที่บอกเจาะใจย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยากออกมาบอกโดยที่ไม่ได้มีใครบังคับให้บอก
ชัดเจน
แล้วก็ไม่ได้มีผีคุณลุงมาหลอก
อืม
แล้วก็ได้กล่าวขอโทษและขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน แล้วก็คนที่ปองทำให้ให้เดือดร้อน หรือเสียใจเสียครอบครัวไป ปองได้ขอโทษจากใจจริงๆแล้วทุกๆอย่างได้เคยพูดหมดแล้วนะคะแล้วก็ตัวปองเองก็เจ็บไม่ใช่น้อย แล้วก็อยากให้เห็นใจปองกลับบ้างเหมือนกันว่า ครอบครัวปองล่ะ ปองก็มีครอบครัวเหมือนกัน ครอบครัวปองจะคิดยังไง เขาก็ต้องรับผิดชอบปองเหมือนกัน แล้วตอนนี้ปองก็ต้องรับผิดชอบตัวเองซึ่งก็ทรมานอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นบาปกรรมที่ปองได้รับอยู่แล้วมากๆนะคะ ก็ขอให้แบบ ใครที่คิดว่า ปองลอยนวลมันไม่ใช่หรอกค่ะ
โอเค ถ้าถามแบบสั้นๆสุดท้ายแล้วฮะบทเรียนบทนี้จะประมาณ
อือหือ
อธิบายได้ไหม
อธิบายไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้
มันมันไม่ใช่มูลค่ามันไม่ใช่แบบว่าบทเรียนราคาแพง
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นนะพี่มันเป็น มันเป็น เขาเรียกอะไรดีอะ เหมือน ประสบการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครๆทั้งสิ้น เป็นประสบการณ์ที่ เลวร้าย เฉียด เขาเรียกอะไรคะเฉียดความ ขอใช้คำแบบว่าเฉียดความหายนะ แก่ชีวิตและครอบครัวคนใกล้ตัวคุณและคุณเลยล่ะ มันคือเป็นบทเรียนที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้น คุณและมันคือตั้งอยู่บนความประมาทอะ ทั้งหมดทั้งมวล
ว่ากันว่าคำสอนทางศาสนาบอกเราว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะคงอยู่อย่างถาวร ความสุขของพวกเราทุกคนมันจะต้องเป็นเช่นนั้นตลอดไปเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอคงไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอก เรื่องที่เราดูในข่าวเกิดขึ้นกับคนนู้นมันคงไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราหรอก วิธีคิดแบบนี้คือการประมาท
ประมาทมาก
ผมหวังว่ารายการเจาะใจที่ออกอากาศในคืนนี้ก่อนวันสงกรานต์ จะเตือนสติอะไรบางอย่างให้ทุกท่านได้รู้ว่าปองก็คงไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับตัวเองหรอก
ถูกต้องค่ะ
แต่มันเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนพริบตาเดียวชีวิตท่านอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้แต่กำลังจะบอกว่า ภาวะสงกรานต์กำลังจะมีหลายพริบตาเกิดขึ้น
หลายพริบเลยแหละค่ะ
อย่าให้ต้องเป็นเราหรือคนที่เรารักเลย นะครับผมหวังว่าเรื่องราวของน้องปองจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เล่าสู่ลูกสู่หลานใครก็ตามที่จะเที่ยวสงกรานต์ด้วย
ใช่ให้ระวังนะคะอยากให้ระวังโดยเฉพาะตอนนี้ปองก็บอกตรงว่าอย่างที่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุเรื่องรถใช่ไหมพี่มันก็ต้องระวังเรื่องรถตอนเนี้ย
นะครับ ก็ต้องระวังครับเป็นพิเศษ
เออพิเศษมากมันพริบตาเดียวจริงๆ
ขอบคุณน้องปองครับกับเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าเป็นกำลังใจให้คนหลายคนนะครับว่าท่านเจอเรื่องเลวร้ายมันก็ต้องผ่านได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องผ่านไปได้ถ้าไม่เลิกที่จะเดินให้ผ่าน
ค่ะ
มันก็ต้องผ่านไปได้เอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณพี่ดูและรายการเจาะใจัค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร บ ขอให้ท่านผู้ชมเที่ยวอย่างมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับแล้วก็กลับมาพบกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างปลอดภัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ